กลางป่าดิบชื้นที่เงียบงัน ชายหนุ่มผู้ผ่านศึกชีวิตนับไม่ถ้วน หยุดฝีเท้าแล้วย่อตัวลงอย่างเงียบเชียบ ดวงตาจับจ้องเป้าหมายอยู่ปลายกระบอกปืน ผมชื่อระพินทร์ ไพรวัลย์ รู้จักทุกตารางนิ้วป่ามากกว่าถนนในกรุงเทพ ผมจะพาทุกคนกลับออกมาอย่างปลอดภัย
เฮ้ย ระวังสะพานไม้แผ่นนั้น
คุณระพินจัดการกับไอ้ดำนั่นเถิดครับ ชิบหายใหญ่แล้ว
เขาน่าจะได้รับบาดเจ็บนะคะ น้อยเห็นเสือตัวนั้นกระโจนลงมาปะทะ แต่ทำไมเขาลุกขึ้นมาอย่างปกติดี
พี่ใหญ่และชัยยันไม่ควรจะลืมน้อยสิอีกคนนึงนะคะ ในการที่จะคิดไปตามพี่กลางในครั้งนี้ แต่น้อยไม่ค่อยถูกชะตากับเขาเลย พรานไพรใจฉกาจคนนี้หน้าเหี้ยราวกับโจรป่า ถึงแม้จะเคยเป็นนักเรียนเยอรมัน หรือเคยเป็นร้อยตำรวจเอกตะเวนชายแดนมาก่อน
ตัวเขาเล็กก็จริงครับคุณหญิง แต่ไม่ว่าจะเป็นฝีมือหรือน้ำใจ บุรุษนี้ยิ่งใหญ่นัก ยิ่งกว่านั้นยังเป็นสุภาพบุรุษเต็มตัว ชนิดที่จะหาได้ไม่ง่ายนัก
ผมรู้สึกถูกชะตากับพรานคนนี้ยังบอกไม่ถูก หากเขารับเป็นพรานนำทางให้กับเรา ผมว่าภารกิจของเราคงมีโอกาสสำเร็จ
นี่นะเหรอระพินทร์ ไพรวัลย์ จอมพรานชื่อก้องที่เรากำลังจะต้องพึ่งเขา
คุณระพิน ท่านทั้งสามที่นั่งอยู่ที่นี่ มีธุระสำคัญยิ่งกับคุณ ท่านนี้คือพันโทหม่อมราชวงศ์เชษฐาวราฤทธิ์อดีตทูตทหารบก ท่านนี้คือพันตรีชัยยันต์อนันตรัย และสุภาพสตรีผู้นี้คือ แพทย์หญิงหม่อมราชวงศ์ดารินวราฤทธิ์น้องสาวของคุณชายเชษฐากำลังจะทำปริญญาเอกทางมานุษยวิทยา
เราได้ยินชื่อเสียงคุณมานานแล้ว เพิ่งจะได้พบตัวจริงวันนี้เอง
เมื่อปีกลายคุณอยู่ในโป่งกระทิง คุณเคยพบนักล่าสัตว์ ชื่อชด ประชากรที่นั่นบ้างไหม ครับ ผมเคยพบ เขามาตั้งแคมป์อยู่ข้างๆแคมป์ของผม
นายชดประชากร ที่จริงคือน้องชายของพี่ใหญ่ และพี่ชายของฉันเอง เราต้องการสืบเพื่อติดตามหาตัวเขา ถ้าเป็นไปได้ เราต้องการจ้างนายพรานให้เป็นคนนำทาง
ขณะนั้นท่านพ่อของเรายังมีชีวิตอยู่ เราทะเลาะกัน พ่อเข้าข้างผม เขาจึงหนีออกจากบ้าน ผมรู้สึกตัวในความใจดำของตัวเอง จึงต้องการตามหาเขา ไม่ว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ หรือเสี่ยงอันตรายแค่ไหน
คุณชด ประชากร เขาต้องการจะบุกบั่นไปค้นหาขุมเพชรพระอุมา
ขุมเพชรพระอุมา
ขุมเพชรพระอุมา